ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ รายสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างคนเกิดวันศุกร์การเงินการงานค่อยๆขยับเขยื้อนค่ะ มันขยับเขยื้อนทีละนิดนะ ไม่ได้แบบดีแบบขึ้นมาแบบผลีผลามหรือแบบฉุกละหุกเลยเนี่ยก็ยังไม่ใช่นะ อะไรที่เคยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอะไรที่เคยย่อท้อละทิ้งมันไปค่ะ หรืออะไรก็ตามที่คุณเคยบาดเจ็บติดหนี้ติดศีลหรือไม่สบายใจละทิ้งมันไปค่ะ มันจะค่อยๆดีขึ้นให้กำลังใจตัวเองนะคะ คนวันศุกร์อาจจะต้องยืนหยัด เริ่มต้นใหม่ทีละเล็กทีละน้อยทีละนิดนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อน การเริ่มต้นหรือ เหตุการณ์การงานเนี่ยมันจะค่อยๆขยับดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นทีละนิดเป็นขั้นบันไดนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้อย่างใจต้องแก้ไปทีละเปลาะนะคะ แก้ไปทีละวันนะ ความพยายามยังต้องหนักต้องเหนื่อยอยู่ สิ่งใดก็ตามในอาทิตย์นี้ไม่ได้ได้มาโดยง่าย มีอุปสรรคมีบททดสอบแน่นอน แต่ขอให้มั่นใจได้ว่าเนี่ยคุณเป็นคนพยายามนะ คุณเป็นคนมุมานะ เนี่ยคือด้วยความแน่วแน่ตั้งใจดีของคุณน่ะ คุณไม่ย่อท้ออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่คุณไม่ย่อท้อบทพิสูจน์มันจะมาเพียงแต่มันอาจจะมาช้านิดนึงนะคะ ในทุกๆวันถ้าหากว่ามีเรื่องไม่สบายใจก็ให้กำลังใจตัวเอง เพราะว่าความสำเร็จความยิ่งใหญ่รอคุณอยู่นะคะ